เศรษฐกิจโลกในขณะนี้เนี่ยถูกกระทบจากความไม่แน่นอนและความเสี่ยงการกระทบกระทั่งกันในระดับภูมิภาค อันนี้กระทบประเทศเราเพราะประเทศเราเป็นประเทศเล็ก ประเทศเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สร้างความมั่นคงภายใน ของเราทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านประชาชน แล้วเราอาจจะพบกับปัญหาได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังผมรองศาสตราจารย์ดรกิติ ลิ่มสกุล เรียกว่ากิติ ลิ่มสกุลแล้วกันไม่ต้องมีอย่างอื่น เป็นอดีตอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัย แล้วก็อดีตอาจารย์ของ มหาลัยไซตามะประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ไม่ได้ยุ่งการเมืองมาไปทำหน้าที่เป็นอาจารย์ซะ หลังจากที่บรรยากาศต่างๆเนี่ยในสักปีสองปีที่แล้วเนี่ย ก็มาขอสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็น รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและกรรมการบริหารเขาก็ให้เกียรติผมนะ ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นอาจารย์เป็นอะไรแล้วก็เรียกกิติ ลิ่มสกุล ผมเป็นผู้คิด เริ่มต้นนโยบายหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โอ ที โอ พี โอ ท็อป เคยมีชื่อเสียงในอดีต แล้วก็ในปัจจุบันก็ดำเนินการต่อเนื่องอยู่ ผมดูแลด้านเศรษฐกิจมหภาค กับเศรษฐกิจการเงินการคลัง Macroeconomics กับ Fiscal and Monetary Policy ภาพรวมเศรษฐกิจที่ไม่ใช่ระดับสาขาอะไรบ้าง อย่างเช่นการขยายตัวของอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ อัตราแลกเปลี่ยน อัตราดอกเบี้ย เงินเฟ้อ ส่วนเรื่องการเงินการคลังเนี่ยก็จะลงลึกนิดหนึ่งว่าเป็นเรื่องของภาษี นโยบายการใช้จ่ายรัฐบาลจะทำยังไงให้หารายได้ ให้กับรัฐบาลได้ เพื่อเอาไปใช้จ่ายในโครงการต่างๆ โดยไม่ก่อหนี้สาธารณะ จำเป็นต้องก่อก็ต้องก่อ แต่ว่า มันจะต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็ถึงประชาชนจริง อันนี้เป็นนโยบายการเงินการคลัง ของพรรคเพื่อไทยที่จะดำเนินต่อไป ผมก็ดูแลในส่วนเหล่านี้เป็นต้นครับ